เขาว่าเขาขอนอนด้วยเนาะเขาจะข่มขืนเขาเก่งๆทีนี้เอายาฆ่ายัน <laughs> ว่าแต่จริงตกใจหมด
อ๋อ ตกใจมันแต่คงขึ้นไม่ได้
อย่าไม่ได้เลย
อ๋อตื่นก่อน
อย่าก็เลยไม่ได้ซื้อตอนนั้นก็ไป
อืม
นู่นไปลูกหลานเขามาเขาก็พาไปเที่ยว
คุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้ มาอยู่ที่บ้านจบกนะครับ มาตามคุณยายสุพรรณคุณยายสุพรรณคนฝันแม่น นะครับวันนี้มาตามคุณยายเด้อนะครับ หลังจากที่คุณตาจากไปคุณยายก็ฝันเห็น แล้วก็ถูกเลขนะครับจากที่ตาจากไปนะก็ให้โชคให้ลาภบ่อยมากเลยไม่แน่ใจว่าคุณยายอยู่หรือเปล่าเนาะ เนี่ย คุณยายนะครับบ้านคุณยาย สงสัยอยู่คนเดียวละมั้งปะนี่ น่าจะอยู่ สวัสดีครับคุณยาย ยายทำอะไรนะ
ทำอะไร
โอ้โห นี่ทีวียายนอนดูทีวีโอ้ไม่ร้อนมายาย
จ้ะ ไม่ร้อนเปิดพัดลม
เปิดพัดลม โอ้อากาศร้อนจริงๆเนาะยายเนาะ
ไม่ร้อนจริงๆอยู่ข้างนอกมั้ง
โอ้ร้อนยายอยู่ข้างนอกก็ได้ยาย ร้อนมากเลย แม่ซื้อนมมาให้ยายเด้อ
เออ
สาธุยายเอ้ย
ทำมา
ก็ไม่มีอะไรนะยายนะ
เป็นหลักให้
สาธุสาธุฝากนมเพกยาย
ไปได้ปลอดภัยไม่ดีอยู่ปลอดปลอดภัยตลอด
สาธุ
ทำมันด้วย
อ่ะยายฝากไว้ก่อนก็ได้ยาย
ดูลูกดูหลานไปทางไหนก็ให้เขารักเขา
ให้เขารักเขาหลงนะยาย
อย่ารักลงไปทางไหนก็รัก
อันนี้มีแต่รักเขาอย่างเดียวเลยเขา
ตายยายตลอดไปตลอดชีวิต
เออสาธุสาธุ อืม โอเคยายวางไว้ก่อนคุณยายมาจากไหนมาจากวัดบ่
จากว่าไปนู่นเขา เอาตายายไปไว้ที่กระท่อมเขาที่ทำใหม่นะ
กระท่อมไหน
กระท่อมตรงนั้น
ตายาย
ตายายที่ศาลานะ
โอ้สลาตรงนี้นะ
เออจ้ะเขาแห่เขาอะไรมาไว้
เออเขาแห่วันที่เท่าไหร่ยาย
นี่วันนี้นะ
เพิ่งเสร็จบ่
ที่เช้า
อ๋อ
จ้ะก็เลยกินข้าวกินอะไรก็เสร็จ พี่น้องมาเยอะๆจ้ะ
อืม จ้ะ
จ้ะ
เขาเขาแห่เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ แห่เรียบร้อยแล้ว
อืม ได้เลขไหมยาย
โอ้เป็นไรเลยดู
อืมตายาย
ได้ทำกับยายหันเขาเข้ายายหัน
โอ้ยหัดเข้า ออกแล้วโอ้ไม่รู้เนาะเสียดายไม่ได้มามาไม่ได้
เขาว่ายายอะไรยายสีกับยายดิดยายประเสริฐ ตาประเสริฐยายสี
อืม ยายประเสริฐกับตาสี
จ้ะยายสีกับตาประเสริฐ
เป็นตาประจำบ้าน
จ้ะ
อืม
ก็ทำตายาย ใน มัมยุทธแล้วเขาทำให้นะ
โอ้ทีโอ้ยลืมไปตัว
จ้า
หมอมยุทธก็มา
ไม่ได้มา
ช่างยุทธอ๋อ
เขาทำอยู่นู่นเขาเอาอะไรไป
เอาไปทำอยู่บ้านเนี้ย
จ้า
อืม
ไปทำอยู่ที่ไหนไม่รู้
เอาเสร็จไปบ้าน
มันไทยแปลงว่ากับพวกพญานาคอะไรเขาก็เอาไปหมด
อ๋อ อ๋อไปทำอยู่นู่น
เขาคนไปหมด อะไรเขาก็คนไปหมด
ครับประจำอยู่บ้านเกิดเมืองนอน
จ้าพวกโลงศพโลงอะไรเขาคนไปหมด
<laughs> อ่ะเป็นยังไงครับ ยายฝันฝันหรือยังยายฝันยังวันนี้
จึงได้ ได้ฟัน ไงเออมาฟันก็ไม่อันนี้ ไม่จำ
ฝันไหม ฝันไม่จำ
อ๋อฟันไม่จำเมื่อตอนนั้นนะว่าตาว่าทำมันไม่ตกเนาะ ว่าเลยให้เก้าเก้าแปด มันได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเออหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดอยู่นั่นแหละมันทำไม่ตกนะ
อืม อืม อ๋อ
ก็เลยให้เก้าเก้า <laughs> ถูกไม่ได้ถูก ยายก็ไม่ได้เอาฝันว่าตาเขา แกงเก่งออกเขาจะว่าข่มขืนยาย
ตาน่ะ
พาจ้าเขาว่าพากันแก้ว่าเจอกันเจ็ดเนาะพากันแก้ว่า
อืม
<laughs> เขาแก่เก่ง
อ๋อเจ็ดหนึ่ง
เขาจ้าเจ็ดหนึ่งพากันเขาก็ทุกข์แต่ยายไม่ได้ไปนู่นไปเล่นน้ำ <laughs> ก็ตาเขามาฆ่าข่มขืนแล้วเขามาฆ่านอนด้วย
ฝัน ตาน่ะ
วันที่หกกับวันที่แปดเนาะเขามา
อืม
เขาว่าเขาขอนอนด้วยเนาะเขาจะข่มขืนเขาเก่งเก่งทีนี้เอายาฆ่ายัน <laughs> ว่าแต่จริงตกใจหมด
อ๋อ ตกใจมันแต่คงขึ้นไม่ได้
อย่าไม่ได้เลย
อ๋อตื่นก่อน
อย่าก็เลยไม่ได้ซื้อตอนนั้นก็ไป
อืม
นู่นไปลูกหลานเขามาเขาก็พาไปเที่ยว <laughs> ไปเล่นน้ำ
ใจไปเล่นน้ำที่ไหนเนี่ย
ที่ จรัส
โอ้สมโพยายหน้าขาวเลยตอนนี้เล่นน้ำ <laughs> เล่นน้ำโอ้ยน้ำสงกรานต์
<laughs> ไปเล่นน้ำน้ำทะเลนะ
อืม อ่ะเอาสูตรคำนวณยายเลยก่อน นะเดี๋ยวเดี๋ยวเอายายทำไปก่อนแป๊บ
ว้าว เห็นเห็นยาย
เห็นยาย อืม
เห็นไหม เก้าเก้าศูนย์หกบ่
เก้าศูนย์หกยาย
อ่า
ที่ออก เก้า ศูนย์หก
เลขล่างกับเก้าเก้าบ่อะไร อ๋อเจ็ดหนึ่ง
เรียล่าง เจ็ดหนึ่งยาย
เจ็ด เจ็ดเจ็ด เออเลขเจ็ด เจ็ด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 เก้า
ยายทำระบุระบุนะครับคาถายายนะครับอันนี้มันจะ อ่าให้ยายคิดก่อน เลขแม่นมากยายเอ้ยเนาะ เนี่ย ครับนะยายบางทีก็เขียนถอยหลัง
เก้า
ได้ตัวไหนน้อยายทีนี้อ่ะ
เขียนตรงนี้มา
เอาเอาตัวที่ได้ยาย
ตรงนี้
เน้นเน้นเลย
นั่นนั่นเนาะ
เลขออกปุ๊บได้ปั๊บจริงๆนะครับยายคอยรู้เลขออกอะไร
เออ
นะครับเลขสูตรของหลวงปู่สวงนะครับ สูตรดังเดิมหลวงปู่สวงที่โยนให้คุณยาย ให้คุณยายกับคุณตาคุณตาไปแล้วเหลือแต่คุณยาย อืมไม่เป็นไร อันนี้ อันนี้จับให้เลยนะยายนะ ผมมีหนึ่งห้า
ถูกเออ สี่ เก้า ได้ห้าได้เจ็ดได้สิบได้สิบ สองได้สิบสี่ได้แปดสิบ ได้เก้า
ครับอย่าลืมว่าเป็นสูตรนะครับคุณผู้ชมเป็นคำนวณและสูตร
สามตัว
อะไรเจ็ดอ๋อนี่ สามตัว
จ้ะ
อืมสามตัวก็มี ห้าหนึ่งเก้า
จ้ะ หนึ่งเก้าด้วย เก้าแปด
เก้าแปดเอง
หนึ่งห้าแล้วไม่ได้เอาสองห้าด้วย
อันนี้จะจับให้อ่ะ อ่ะนี่ครับคุณผู้ชม
คำนวณไม่ได้คำนวณคำนวณไว้
อืม
ก็นี่ก็เลยว่า
วันนี้มันเก้าศูนย์เจ็ด
แก
อย่างนี้เลยตอนนั้นนะ
แกเออตอนนั้นนะก็ตอนืนี้ก็
อ ม
เก้าเก้าเนาะก็ตอนนี้ก็เลยทำ เก้า เก้าเจ็ดก็ได้สิบหก อันนี้ก็ได้เก้า ได้เก้า ทำตอนนั้น ได้สิบ ได้เก้ากับสิบแปด นี่อย่างนี้ตอนนั้น
อืมแล้วก็
แต่มันก็เลยได้ อันนี้ก็ได้แปดก็ได้เออได้แปด
ครับ
อันนี้ก็ได้หนึ่งเอาใน เก้านี่ เก้าเก้าก็ได้แปดอีกได้หนึ่งแปด
ครับ
ได้หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเนี่ยเต็มเต็มเลยอ่ะ
เออมันก็ได้มันไม่ไม่ลงนะ
อ่ะ อันนี้คือชุดก่อนเนาะยายเนาะ
จ้านี่ชุดก่อน
อันชุดนี้
จ้า
อ่ะยายชอบเลขที่ยายที่ยายจะให้เลยเลขอะไรนะงวดนี้เลย
อืมเก้าแปด
วิ่งวิ่งอะไรยาย
วิ่งละเก้า
หลักเก้าเอายายเขียนเก้าให้หน่อยตัวเดียวก่อน
อืม จ้า
วิ่งยายหนึ่งเก้าอ่ะเก้าแล้วก็ตัวอะไรยาย
จ้า
วิ่งเก้าแล้วก็อะไรอีกนะ
วิ่งเก้าก็อะไรหนึ่งบนหนึ่งเก้านี่
หนึ่งเก้าวิ่งหนึ่งหนึ่งนะยายเขียนหนึ่งยาย นะวิ่งหนึ่งกับเก้าเลขยายนะครับนี่หนึ่งกับเก้าบนล่างไม่รู้นะยายนะรู้ไหม
เก้าแปด
อืมอันนี้ยายจำให้ถ้าเป็นวิ่งหนึ่งกับเก้า
จ้ะ
อ๋อ
แค่นี้กันนี่สองห้าเก้า หนึ่งห้าสองห้า
อืมก็คือเลขวิ่งของยายก็จะมีเลขหนึ่ง
จ้ะ หนึ่งเก้า
หนึ่งแล้วก็มาวิ่งเก้า
จ้ะ
อืมที่ได้นะยาย
ถ้ามันไม่ศูนย์ก็เอาศูนย์ก็ได้
อืม
หลักศูนย์ก็ได้
หลักศูนย์มาด้วยก็ได้ตัวหนึ่ง
จ้ะนี่
มันมีโอกาสเป็นไปได้ศูนย์ด้วยใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะยายชอบจริงๆ
กลัวมัน จ้ะ
เน้นให้สักตัวหนึ่งยายชอบ เลขยายชอบตัวไหน
ถ้าหลักเก้าอะเนาะ
อ่าหลักเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
ชอบ อ่า
กับอันนี้ด้วยอันนี้ เก้าแปดเออเก้าอันนี้
เก้าแปด อ๋อ เนี่ยของคนยายชอบนะครับ
จ้ะ
อ่ะ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะเอาประมาณ
มันออกวันพุธบ่
ไม่รู้ยายเดี๋ยวยายขอ โชว์หน่อยเนี่ยฮะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับอ่ะ เลขของคุณยายสุพรรณคนฝันแม่น นะครับฝันแม่น ฝันว่าตาจะมาขอ <laughs> นอนด้วยหนึ่ง
ตาจะมาข่มขืน
ตาจะมาข่มขืนเลย
เก่งเก่ง
กลัวไหมยาย
ออกพวกนี้
ตอนนั้นคิดว่าตาตายหรือยัง
จ้ะไม่ไม่คิดเลย
อ๋อคิดว่าตายังอยู่
จ้ะ
อืมเอ๊ะตาจะมาโคก
พวกนั้นบอกมันมันพากันหัวเราะแล้วก็พามันแก่เนาะว่ามาใจก็เจ็ดเนาะก็ว่า
มัน อ๋อ
ก็ว่าเขาเก่งเก่งแล้วก็ว่า
เออ
ถ้าก็ว่านึ่งอะเนาะเจ็ดนึ่งอะก็ว่าเออจ้ะ
เนี่ย เจ็ดหนึ่งไงรอยายเนาะ ฝันแม่นมากเลยยายนะครับ
พากัน
ฝันแม่นมากเลยอ่ะ เลขประมาณนี้เด้อนะครับ
จ้ะ
วิ่งเก้าวิ่งหนึ่งวิ่งศูนย์วิ่งเก้าวิ่งหนึ่งยิงวิ่งศูนย์นะครับคุณผู้ชมเป็นแนวทางคุณยายสุพรรณเลขสูตรเลขคำนวณแม่นแม่นสูตรหลวงปู่สวง นะชอบเก้าก็วิ่งเก้าชอบหนึ่งก็วิ่งหนึ่งนะครับ
เก้า จ้ะ จ้ะ
ชอบศูนย์
กับแปดกับแปดศูนย์หนึ่งนี่
อันนี้คือจับให้เนาะยายเนาะ
จ้ะจับให้
อันนี้คือถ้าไม่จับก็มีแค่สามตัว
จ้ะ
อืม อ่ะก็ให้คุณยาย
จ้ะแค่นี้
รักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อยายเด้ออากาศร้อนนิดนึงเนาะยายเนาะ
จ้ะ อากาศร้อน
จ้าสาธุสาธุอ่ะ
จ้ะ
จ้า เอฟ ซี ให้ตามเรื่อยเลย เอฟ ซี ติดใจยายตามคุณยายสุพรรณให้หน่อย
แต่ว่าตอนนั้นให้ไม่ถูกนี่ก็ไม่ถูกเลย
อืมก็โค้งสุดท้ายไม่ได้ตามยายจะว่ากันเด้อติดงาน
จ้ะ
<laughs> มาไม่เจอยายวันนั้นกาซา
จ้ะถ้าถ้ามาก็ให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแหละ
โอ้เสียดายมา
ตอนนั้นนะ
โอ้ตอนโค้งสุดท้ายนะ
คิดว่ามันมันทำไม่ลงเนาะว่าจะให้แบบนี้แหละหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแหละ
อืม หายายไม่เจอมั้งวันนั้นรีบด้วยกันเลย
เออมากนะลูกก็ว่า
มาเจอ
ในที่เขามาหาแม่ตั้งสองสามครั้งเขาว่าว่าไปเล่นน้ำเนาะ
โอ้ยายไปเล่นน้ำโอ้ตามหาอยู่ไปไส
โอ้
เห็นแต่ควาย
ลูกชายเขาก็พาไปเขามาเนาะจากกรุงเทพเนาะ
จ้า จ้าอ๋อ
เขาก็เลยพาไปเที่ยวเนาะ
จ้าโอ้สาธุสาธุอ่ะ
อย่าตูสาธุ
ขอบคุณยายมากเลยจ้าสาธุสาธุครับ
อย่าผิดตุกไม่ว่ากัน
ครับโอเคครับคุณผู้ชมนะครับยายสุพรรณก็ประมาณนี้เด้อนะครับมาให้กำลังใจคุณยายเอ็ดก็จะมาเยี่ยมยายตลอดทุกงวดนะครับ เนาะ เดือนละครั้งสองครั้งนะครับเนาะมาตามคุณยายแล้วก็มาเยี่ยมคุณยายด้วยซื้อของ มาฝากยายด้วยนะครับเนาะขาดเหลืออะไรก็จะมาเยี่ยมยายตลอดนะครับเพอยายก็ไม่มีใครนะครับคุณตาไปแล้วยายก็จะอยู่คนเดียวเนาะสาธุสาธุนะครับลำลากันไปสำหรับคุณผู้ชมนะครับ อ่าชอบคลิปก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม